สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวเกษตรกรทุกๆคนนะคะ โดยเฉพาะพี่น้องเกษตรกรชาวนาผู้ปลูกข้าวมื้อนี้ในส่วนของนั่นเฝ้าฟันก็มีข้อมูลข่าวสารดีๆมาฝากคือเก่าค่ะ ตอนนี้ในส่วนของการรอคอยการโอนเงินของไร่ละห้าร้อยบาท ในการโอนเพิ่มเติมสำหรับเกษตรกรท่านใดผู้ใดบ่ทันได้ได้รับการโอนเงิน ตอนนี้ทางธนาคารธกสเพิ่นแจ้งการโอนให้กับเกษตรกรรายใหม่หรือว่าเกษตรกรที่มีการปรับปรุงข้อมูลเกษตรกรใหม่หรือว่าเป็นเกษตรกรรายเดิมแต่ว่ายังบ่ได้รับการโอนเงินในครั้งที่แล้วทางธนาคารธกสเพิ่นก็มีการแจ้งการโอนเงินไร่ละห้าร้อยบาทออกมาแล้วส่วนรายละเอียดนะคะก็คือทางธนาคารธกสน่ะเพิ่นแจ้งการโอนเงินโครงการสนับสนุนค่าบริหารจัดการและก็พัฒนาคุณภาพข้าวผลผลิตเกษตรกรผู้ปลูกข้าวปีการผลิต สองพันห้าร้อยหกสิบสามทับหกสิบสี่ ไร่ละห้าร้อยบาทเนี่ยนะคะมีการโอนเพิ่มเติมให้กับเกษตรกรที่เป็นรายใหม่หรือว่าเกษตรกรที่มีการปรับปรุงข้อมูลใหม่และก็รายเดิมที่ยังบ่ได้รับการโอนเงินจากครั้งที่แล้วซึ่งทางธนาคารธกสเพิ่นมีการแจ้งการโอนเงินเพิ่มเติมให้กับเกษตรกรตามโครงการแล้วก็มีการโอนในวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบสี่พี่น้องผู้ใดเกษตรกรพี่น้องชาวไร่ชาวนาคนใดที่ได้อ่ายังบ่ทันได้เงินนะคะก็สามารถตรวจสอบการโอนเงินได้นะคะช่องทางการตรวจสอบการโอนเงินกะตรวจสอบที่ลิงก์นะคะ เอช ที ที พี สแลช สแลช ชงโค ดอท อิน บี เอ เอ ซี ดอท คอม หรือจะเป็นการบริการแจ้งเงินเข้าออกผ่านไลน์แอดเพื่อนที่ ไลน์ บี เอ เอ ซี Family ที่เมนู บี เอ เอ ซี Connect โดยมีการสมัครฟรีนะคะของทางธนาคารธกส การโอนเงินค่าสนับสนุนบริหารจัดการและก็พัฒนาคุณภาพข้าวหรือว่าเฮาเอิ้นว่าไร่ละห้าร้อยบาทแต่ว่าเป็นรอบแรกเนี่ยล่ะค่ะคุณผู้ชมน่าจะมีการแผนการจ่ายแล้วก็แผนการโอนเกือบจะทุกธนาคารธกสทุกสาขาทั่วประเทศแต่ว่ามื้อนี้ในส่วนของนั่นฟอฟันก็จะยกตัวอย่างในส่วนของทางสำนักงานทางธนาคารธกสจังหวัดศรีสะเกษให้ฟังว่าเพิ่นมีการโอนให้กับเกษตรกรโดยโอนเงินเข้าบัญชีให้เกษตรกรในวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์ อ่าไปแล้วอยู่ที่ห้าร้อยสี่สิบเอ็ดคนสำหรับคนที่ตกค้างมีสาขาไหนแน่มีสาขาราศีสไลอยู่เก้าสิบสามรายสาขาอุทุมพรห้าสิบห้ารายนะคะสาขาถนนพระวิหารห้าสิบสี่รายสาขาคูขันสี่สิบหกรายสาขาไผ่บึงสี่สิบสองรายสาขากันทรารมอยู่ที่สามสิบแปดรายสาขาขุนหาญ สามสิบเจ็ดราย สาขาวังหินกะสามสิบเอ็ดราย สาขาศรีสะเกษยี่สิบสองราย สาขาภูสิงห์ยี่สิบสองราย แล้วก็สาขาน้ำเกี้ยงยี่สิบสองราย สาขายางชุมน้อยอยู่สิบเก้าราย แล้วก็สาขาปางกูอยู่สิบสามราย สาขาเบญจลักษ์สิบสองราย สาขาโนนคูนสิบเอ็ดราย สาขากันทรารมสิบเอ็ดราย สาขาศรีรัตนาเก้าราย สาขาห้วยทับทันสามราย สาขาโพธิ์ศรีสุวรรณนี่สองราย แล้วก็สาขาพายุหนึ่งรายนะคะจำนวนเงินที่เพิ่นโอนครั้งนี้ หนึ่งล้านห้าแสนห้าหมื่นหกพันหกร้อยสองบาทห้าสิบสตางค์ แล้วก็จำนวนรายจำนวนคนที่เพิ่นโอนครั้งนี้โอนเทื่อนี้นะคะอยู่ที่ห้าร้อยสี่สิบเอ็ดคนสี่สิบเอ็ดราย โดยการโอนก็คือจะโอนเงินเข้าบัญชีเงินฝากของเกษตรกร แล้วก็มีการโอนตั้งแต่วันที่หนึ่งกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ถือเป็นข้อมูลข่าวสารดีๆสำหรับคนที่ตกค้างยังบ่ทันได้รับการโอนเงินนะคะบ่ว่าสิเป็นเกษตรกรผู้ปลูกข้าวรายใหม่หรือว่าเกษตรกรที่มีการปรับปรุงข้อมูลทะเบียนเกษตรกรใหม่หรือว่าเป็นเกษตรกรรายเดิมคนเดิมนั่นล่ะค่ะแต่ว่ายังบ่ทันได้รับการโอนเงินในครั้งที่แล้วกับหมู่กับเพื่อนนะคะกะครั้งนี้ก็ได้รับการโอนแล้วแต่ว่าการโอนอาจจะมีแผนการจ่ายออกมาทุกทางธนาคารธกสละค่ะถ้าหากนั้นฟอฟันอ่าสอบถามข้อมูลข่าวสารเพิ่มเติมอีหยังจังใดก็จะแจ้งให้พี่น้องทราบคือเก่าแต่ว่ามื้อนี้ในส่วนของการแจ้งการโอนก็จะมีการโอนอย่างต่อเนื่องถือว่าเป็นข้อมูลข่าวสารดีๆเป็นสัญญาณดีออกมาแล้วเด้พี่น้องว่าทางรัฐบาลเนี่ยเพิ่นเริ่มทยอยจ่ายเงินให้กับพี่น้องชาวนาผู้ปลูกข้าวแล้วแต่สำหรับแรบไร่ละห้าร้อยบาทเนี่ยให้ละห้าร้อยบาทรอบที่สองก็ต้องรอก่อนรอการประชุมว่าวันที่สิบนี่เพิ่นจะพูดคุยกันออกมาแบบใดถ้าว่ามีการจ่ายทางธนาคารธกสเพิ่นก็จะจ่ายตามแผนการจ่ายเนาะถ้าสมมุติว่าการจ่ายให้โครงการประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกข้าวก็ต้องจ่ายตามแผนนั่นล่ะค่ะจังใดนั้นฟอฟันก็สิติดตามข้อมูลข่าวสารมาฝากพี่น้องอยู่คือเก่าแล้วมื้อนี้แจ้งผลการโอนไร่ละห้าร้อยบาทเพิ่มเติมก็ยินดีนำพี่น้องคนที่ได้รับการโอนเงินผู้ใดบ่ทันได้ได้ก็รอก่อนนะคะเอาเป็นว่าถ้าชื่นชอบข้อมูลข่าวสารที่นำมาฝากมื้อนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันและกันเด้อค่ะพี่น้องเด้อจะได้นำข้อมูลข่าวสารใหม่ๆมาฝากเอาแต่ว่ามื้อนี้ลาไปก่อนขอบคุณหลายๆที่ติดตามและสวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะ